เขียนบทความแล้วได้เงิน โอเค เป็นยังไงไปชมกัน เขียนบทความแล้วได้เงิน โอเค มาดูเลย พี่นกขอนำเสนอนะคะ ก็คือ blockdit นะคะ เป็นแอปพลิเคชันนะคะ ของคนไทยที่ผลิตขึ้นมาให้คนไทยใช้ แล้วก็ หน้าตาจะคล้ายกับ Facebook นะคะ แต่ส่วนขั้นตอนในการโพสต์นะ โซเชียลต่างๆนะ ก็มี มีทั้งมีสาระนะคะ ข่าวอัปเดตนะคะ ข่าวนะคะ สาระดีๆนะคะ แต่ละเพจที่เขานำมาเสนอให้เรานะคะ เพื่อที่จะกดติดตามนะคะ หรือกดรับฟังข่าวสารดีๆนั่นเอง ก็คือสรุปก็คือ blockdit นะคะ รวบรวม บล็อกหรือ คอนเทนต์ที่มีคุณภาพนะคะ เพื่อที่จะได้มาอยู่ในตรงนี้นะคะ แถมสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ ก็คือ คุณเขียนบทความแล้วมีคนติดตามนะคะ มีเงื่อนไขนะคะ มีคนติดตาม ในการ เขียนแต่ละครั้งเนี่ย และมีคนกดไลค์เพจของคุณ แล้วก็มีคนกด ไลค์ มีคนให้ดาว ส่งดาวให้คุณนะคะ คุณก็จะได้เงินนะคะ หนึ่งบทความก็อยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไปถึงจะเปิดสร้างรายได้ได้นะคะ โอเค เรามาลองดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เข้าไปที่ แอปนะคะ มาที่แอปเลย เข้ามาที่แอป ถ้าท่านใดยังไม่ได้ ดาวน์โหลดนะคะ ก็ดาวน์โหลดมาซะนะคะ พิมพ์คำว่า blockdit นะคะ ก็ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะ พี่นกก็ดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ พี่นกก็เข้าไปที่บล็อกเลยนะคะ เมื่อเข้ามาถึงนะคะ หน้าแรกของเรานะคะ ก็จะมี แบบนี้นะคะ พี่นกก็ตั้งชื่อพี่นกว่า Bird KAEWTA LIFE นะคะ ก็ เพิ่งสร้างนะคะ เพิ่งสร้าง นี่คือ เขาเรียกว่าบล็อกส่วนตัวของเรานะคะ อันนี้จะไม่สร้างรายได้นะ อันนี้จะไม่สร้างรายได้ ในส่วนที่สร้างรายได้นะคะ เราดูแถบเมนูด้านล่างนี้นะคะ ดูแถบเมนูด้านล่างเลย เห็นไหม ที่มีไฟลุกเนี่ยก็คือ hot นะคะ hot hit content hot hit ของเขานะ แล้วก็มีแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็ขีดสามขีดนะคะ เราเข้าไปเลยนะ เมื่อมาที่ขีดสามขีดแล้วนะคะ ทุกคน ก็จะมาที่ เพจนะคะของเรานะ เราก็สร้างสร้างได้นะคะ สร้างง่ายๆนะคะ ก็ตั้งชื่อใส่ โปรไฟล์ของเราใส่โปรไฟล์ของเราแล้วก็ใส่ตรงภาพ ของเรานะคะแล้วก็ เขียนด้วยว่า อของเราเนี่ย เป็นแนวไหนนะคะเพจของเราเป็นแนวไหนอย่างพี่นกก็คือการศึกษาไลฟ์สไตล์และบุคคลสาธารณะนะทุกคน ก็อันนี้พี่นกลองโพสต์เมื่อสามสิบนาทีนะคะเขาก็มีเงื่อนไขของเขานะคะทุกคน ก็รอรอเข้าถึงนะคะโอ้เข้าถึงแล้วหกคนนะคะ ก็มีกดถูกใจแล้วก็จะมีรูปดาวอยู่ข้างล่างนะทุกคนอันนี้พี่นกลองดูนะคะเพราะพี่นกมีความตั้งใจที่จะ นำคลิปนี้มาเผยแพร่เพื่อที่จะทุกคนนะคะที่เป็นนักเขียนหรือนักสร้างแรงบันดาลใจหรือนักเล่าประสบการณ์ของตัวเองที่ไปในทางดีเชิงบวกนะคะสามารถ นำมาทำเงินได้นะนอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมแล้วยังทำเงินได้ด้วยนะคะทุกคน อ่ะก็กด back กลับคืนนะคะ เมื่อกด back กลับคืนแล้วนะคะพี่นกสร้างไว้อยู่ทั้งหมดสองเพจนะคะก็คือ เพจแรกเนี่ย นะเป็น Bird Stalker นะคะก็คือพี่นกอยากนำเสนอเกี่ยวกับการ ถ่ายภาพขายแล้วมีรายได้แล้วสร้างเงินได้นะคะพี่นกจะนำความรู้ตั้งแต่ครั้งแรกที่พี่นกเริ่มก้าวเข้าสู่วงการเป็น stalker หรือ contributor ของ เว็บไซต์ทั้งหมด สี่เว็บที่พี่นกทำเงินได้อยู่นะคะต่อเดือนทุกวันนี้พี่นกจะนำมาเสนอตรงนี้นะคะ กดถัดไป ก็จะมี สำหรับ Bird Second Life นะคะก็คือชีวิตของเรานะคะมีสองด้านเสมอนะคะเหมือนที่พี่นกได้เล่าในที่ต่างๆนะคะ ก็ มันสามารถทำได้หลายอย่างในบุคคลเดียวนะ ก็คือคุณสามารถสร้างรายได้ออกมาสร้างเป็นแรงบันดาลใจนะคะให้กับบุคคลที่ท้อแท้หรือกำลังสิ้นหนทางหรือกำลังถูกกำลังจะออกจากงาน หรือกำลังหมดหวังนะคะให้เขาได้มีกำลังใจนะคะให้เขาได้รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้คนเดียวนะคะทุกคนพี่นกก็เลยสร้าง Bird Second Life ขึ้นมานะคะชีวิตที่สองของคุณต้องดีกว่าชีวิตแรกแน่นอนหรือชีวิตแรกคุณดีอยู่แล้วแต่ก็ดีเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะพี่นกก็จะนำถ่ายทอดเรื่องราวนะคะทั้งชีวิตนี้ที่พี่นกมี แล้ว สามารถสร้างได้ด้วยตัวเองนะคะสร้างงานสร้างเงินสร้างเวลานะคะ มาถ่ายทอดที่บล็อกนี้นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะ โอเคนะคะ สำหรับ blockdit นะคะ ก็ใช้เหมือน Facebook นะคะ บางฟีเจอร์ ดีกว่า โอเคกว่า พี่นกชอบตรงที่เขามีรายได้ให้เราด้วยนะคะทุกคน อย่าง Facebook นะคะ คุณเขียนไปเลยมันไม่มีรายได้นะคะทุกคน แต่ตรงเนี้ยคุณโพสต์นู่นนี่นั่นสร้างรายได้ให้เราด้วยนะคะ เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขนะคะ แล้วกติกาของเขานะคะ มีให้อ่านนะคะ ก็ถ้าท่านใดอยากทราบว่ากติกาเป็นยังไงบ้าง ก็สามารถกดเข้าคลิป YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่า blockdit นะคะ สร้างรายได้ได้อย่างไรนะคะ พี่นกก็ฟังมาสามวันแล้วพี่นกก็เริ่มลงมือทำเลยนะ ก็จะมีกติกาก็คือคุณต้องมีคนกดไลค์ของคุณนะคะ ประมาณ หนึ่งพัน คนนะคะ แล้วก็ทำเงินได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็คือมียอดดาวขึ้นนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ แน่นอนอยู่แล้วมันไม่ได้อยู่แล้ว คุณก็สร้างนะคะ ทยอยสร้างสั่งสมบารมี ให้คนมากดไลค์นะคะ กดแชร์ของคุณเพิ่มขึ้นนะคะ เท่านี้คุณก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ ไม่น่าจะมีอะไรเกินความสามารถของเรานะคะ ถ้าคนอื่นทำได้ เราก็ทำได้นะทุกคน โอเคนะคะ ก็จะมีเราไปที่หน้า Bird Second Life แล้วกันนะ นี่เลยนะ ก็ หน้าไทม์ไลน์ของเรานะคะ ก็เหมือนคล้ายๆกับ Facebook นะคะ มี มีแจ้งว่ามีโพสต์กี่โพสต์นะคะ มีผู้ติดตามกี่คนนะคะ แล้วสามารถตั้งค่าได้ด้วย กำหนดเวลาโพสต์ได้ด้วยนะคะ เราลองเข้าไปที่เมนูการตั้งค่านะคะ อืม เห็นไหม นี่เลย มี บทบาทในเพจ เปิดสร้างรายได้นะนะพี่นกจะลองกดเข้าไปนะคะ โอเคนะคะ blockdit เขาแจ้งมาว่าคุณยังไม่สามารถสร้างรายได้ได้ เนื่องจากคุณมีผู้ติดตามน้อยกว่า หนึ่งพัน สรุปก็คือถ้าเรามีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไป เราก็เปิดสร้างรายได้ได้นั่นเองนะ ในเงื่อนไขรายละเอียดอื่นๆนะคะ ก็จะมีอยู่ บ้างก็คือบทความต้องเป็นบทความของตัวเองนะคะ เขียนเองนะคะ คิดเอง เกิดจากประสบการณ์จริงก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย รูปต้องเป็นรูปของเรานะคะ แล้วก็ ใส่ลายน้ำที่เป็นชื่อเพจของเราด้วยนะคะทุกคน นี่คือกฎและกติกาของเขานะคะ ถึงจะเปิดสร้างรายได้ได้ โอเคนะคะ ครั้งแรกทุกคนก็อาจจะลองดูนะ เสร็จแล้วตรงที่เป็นเมนูข้างล่างนะ ที่เป็นไฟนี่นะคะ พี่นกก็จะลองกดเข้าไปดู อันนี้คือเมนูยอดฮิตนะคะทุกคน ก็คือ เขาจะได้เงินนะคะ อันนี้อ่ะเรามาลองวิเคราะห์ของคุณ อ่าจะเล่าอะไรให้ฟังนะคะ อันนี้ก็คือเขานำเรื่องของพี่อ้ำมาเล่านะ อ้ำพัชราภานะคะ ที่เป็นกระแสดราม่านะ มุมซ้ายขวานะคะ เดี๋ยวพี่นกจะวงไว้นะ นี่คือดาวนะคะ ดาวนี่คือเขาได้เงินแล้วนะทุกคน อ่า ได้เงินจาก อ่า คอนเทนต์นี้แล้วนะคะ อ่า ของคุณอมรทวงศ์นะคะ โอเค นี่เห็นไหม เขาก็ได้แล้วพี่นกก็ไปคอมเมนต์เขาด้วยนะคะ นี่ มีคนรับชมถึง แปดพัน กว่าคนนะคะ ได้รับเงินไปแล้ว คอนเทนต์นี้นะ หนึ่งคอนเทนต์ได้รับ คือหนึ่งคอนเทนต์ได้รับ อ่า แปดสิบ บาท ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ต่อหนึ่งคอนเทนต์นะ โอเคนะคะ ทุกคน เมื่อสะสมครบ หนึ่งพัน บาทนะคะ เราก็ให้ blockdit นะคะ อ่า โอนเงินเข้าบัญชีของเราได้นะคะ เราก็แสดงตัวตนโน่นนี่นั่นเข้าไปนะคะ มันจะมีรายละเอียด เดี๋ยวพี่นกจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ขอใช้งานเพื่อสร้างรายได้ต่อไปนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน อืม ปิดก่อน หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวพี่นกจะ อ่า มาแนะนำเมื่อสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ หรือแนะนำอยู่ตลอดเกี่ยวกับการ อ่า ปัญหาและอุปสรรคนะคะ สงสัยตรงไหนพิมพ์มาข้างล่าง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พี่นกด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจผลิตคลิปหาเงินสร้างรายได้ให้คุณต่อไปนะคะ โอเค คลิปนี้พี่นกลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ